สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับวันปิดปิดลีก พี วี พี นะครับ โอเค จบลีกนะครับ ก็ได้ ruby มา ruby มานะครับ อยากได้เกียร์ก็เปิดเกียร์นะครับ ถ้าตั๋วอยากได้ ranger ก็เปิด ranger นะครับ โอเค ผมก็จะไปเปิดเกียร์นะครับ อ่า ถ้าได้เกียร์ท่านี้นะ เกียร์ตัวนี้นะครับ เอาไปใส่ให้ไทกะดีเลยครับ ลดแร่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมก็จะไปสุ่มกันเลยละกันเพิ่มโอกาสทั้งทีต้องมาหน่อยนะครับ ใบมะเดื่อ โอเค ไปกันเลย ยกเลิกสามครั้ง ไป มาแล้วครับทุกคน ก็เปิดไปเรื่อยๆนะครับ ความหวังของเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับเกียร์นะ โอ้ย มาแล้ว โคตรติดทอง โอ้โห ห้าดาวล้วนครับทุกคน ห้าดาวอีกแล้ว สาม สามมาแล้วครับ โอ้โห น่าจะหวังไม่ได้แล้วล่ะครับ สำหรับเกียร์ อุ้ย มาแล้ว ถุงมือเชอรี่ครับ หมดกัน โอ้โห ได้ถุงมือเชอรี่มา อ่า ชิ้นเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวก็จะพาไปสุ่มกันต่อนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ มากันต่อนะ อ่า รูบี้ก็มีอยู่หนึ่งร้อยรูบี้นะครับ เราก็จะไปเปิดเกียร์นะ รับรางวัลจาก พี วี พี ก่อน จบเพชรหนึ่งนะ อ่า เพชรหนึ่งก็ เออ เพชรสามครับ ขออภัยครับ เพชรสามก็ได้หนึ่งร้อยยี่สิบรูบี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่าเรามีตั๋วอยู่กี่ใบ เราก็จะไปเปิดตั๋วกาชากันก่อนนะ ถ้ามีนะครับ โอ้ มีอยู่เก้าใบครับทุกคน เราก็เสียดายเนาะ เราก็ อ่า ไปกัน ไป ไปซื้อตั๋วเพิ่มก่อนนะครับ ที่ร้านค้ากิวนะครับ นี่ไง เราก็ได้ตั๋วมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ เราก็จะไปทำการสุ่มได้อยู่สองครั้งครับ โคลาโบคู่เทพ ตัวไหนก็ได้ มาเถิดครับ มาเลย สามครั้งปาฏิหาริย์จะออกหรือเปล่า อดัมโพไซดอน โอเคครับผม จะมาไหม อดัม โอ้โห นี่ไงนึกว่าโพไซดอน โอ้โห ไปกันต่อนะครับ รอบสุดท้ายนะครับ สามครั้ง สามครั้ง สามครั้งปาฏิหาริย์ มาหรือเปล่า มาไหม โอ้จบแล้วครับทุกคน ไม่ออกนะครับ ตลาดวาย โอ้โห สุ่มหลังๆมานี่ออกยากมาก โอเคครับ เราก็จะไปสุ่มใบมะเดื่อนะครับ โอเค ไม่ยกเลิกอะไรทั้งนั้นแล้วล่ะ เราก็ไปกันเลย สุ่มกันเลยนะครับ สำหรับใบมะเดื่อนะ เป็น อ่า ของธาตุไม้นะครับ เกียร์นะ โอ้โห นึกว่าจะดีใจที่ไหนได้เป็นหกดาวของอะไรเนี่ย ติ้วหุย โอ้โห หกดาวมาอีกแล้วครับทุกคน โอ้ย อุ้ย มาแล้วครับทุกคน โอ้ย เจ็ดดาวมาแล้วครับ เพิ่มโอกาสนะ แต่ไม่ใช่ของอันนี้นะครับ เป็นของธาตุน้ำนะครับ โอ้โห มาแล้ว สวยครับธาตุน้ำเราก็จะไปใส่ให้กับตัว Goblin Slayer นะครับ นี่ก็ได้มาแล้วครับ ถุงมือธาตุน้ำ โคตรดีเลยครับถุงมือนี่นะ ผมจะบอกให้ว่าดียังไงมี ลดแร่สามสิบเปอร์เพิ่มพลังชีวิต แล้วก็อัตราการหลบ skill ครับ อัตราการหลบ skill คือดีมากครับ ถ้าเราเอามาบวกกับอ่าอันนี้อีกนะครับ มันก็จะเลยอยู่ประมาณ โอ้โห แปดสิบ เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์นี่ก็ยิ่งดีเลยครับทุกคน อัตราการหลบ skill ทำไมถึงดีนะ เพราะว่ามันจะไม่โดน skill เลย โอเคครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ